คือแรกกูก็แบบเฉยๆแบบเฉยๆมากเลยเว้ยกับสิ่งที่มันทำอ่ะ กูแบบ
อือฮึ
กูแค่แบบพูดปั่นๆว่ากูเอ้ยจะไปกระทืบมันอะไรแต่กูไม่ได้ทำไง
อือฮึ
แต่พอหลังเนี่ยกูแบบเริ่มจะแบบเอ้ยมึงเริ่มไม่ใช่ละ มึงจะใช้คำว่าเด็กมาอ้างเหรอ
ดีครับดีดีให้มันจบที่กูแล้วกัน
คือ
มึงวนมาหาคนเลี้ยงแล้วอ่ะ
พวกเราอ่ะคือมันเล่นกันได้เว้ย
มึงวนมาหาคนเลี้ยงแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
มันเล่นกันได้ทุกคนอ่ะ แต่บางอย่างคือถ้ามันแบบเกียร์มันหวานไปมันก็ไม่ดีเว้ย
มึงวนมาหาคนเลี้ยงแล้วอ่ะไอ้นรก
พี่เดี๋ยวนะ
ดีครับดีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีครับ
เกียร์หวาน
เล่นหัวเล่นเฮียอะไรเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวก็ดีครับก็ดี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  ก็ถือว่าดีดีก็ถือว่าดี
ไม่เบ่งเขาด้วยใช่ปะไปเบ่งกับคนอื่นด้วยใช่ปะ
มี มีคนพูดมาอยู่
บ้านผมลองไปทักดูไม่รู้ว่าใคร แบบ
ไอ้เบ่งไม่เบ่งแต่แบบอย่าง
เห็นเขาบอกว่า
อ่ะ
เดี๋ยวให้พ่อกระทืบเลยเมื่อวาน
ชอบพูดก่อน เนี่ยมันก็ไม่ควรป่ะพี่
แต่เขาไม่รู้จักผมนะพี่
เฮ้ย สถาปัตย์กูแล้ว
บอกเดี๋ยวให้พ่อกระทืบเลยเดี๋ยวให้พ่ออุ้มเอ๋ออะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นั่นตรงนั้นไม่เท่าไหร่นะแต่แบบไอ้ตอนที่แบบทำงานหรืออะไรเงี้ยพวกผมจัดระบบให้อย่างดีเลยบอยก็เห็นใช่ปะ
ก็ถือ
บอยก็เห็นใช่ปะที่รถบรรทุกอ่ะเอออันนี้ไม่สนอะไรเลยเว้ยพี่แบบอยากจะทำอะไรก็ทำแบบอ้าว
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วกูจะสร้างกฎระเบียบเพื่อแบบให้คนแบบไม่เกรียนเพื่ออะไรวะ นี่เข้าใจว่าแบบคนอื่นเราก็รอนานด้วยอันนี้เราเข้าใจเขาไงเรา ใจเขาใจเราอ่ะ แล้วเสร็จปุ๊บอ่ะไม่สนหน้าอีหน้าผมเลย กูจะแซงอย่างเงี้ยเออกูจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ปะ
ก็ถูก คือถ้าเราไปเล่นอ่ะคือเราแบบเราเล่นกับเขาเขารู้เว้ยเขาเราเล่นกันเว้ย
ใช่ครับใช่ครับ
คือเราจะเล่นกับแบบคนที่แบบเราเคยคุยด้วยหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเอ้ย แต่บางคนเขาก็ไม่โอเคกูก็แบบ ก็ไม่ได้ทำแล้วหลังจากนั้นอ่ะ
ใช่พี่เรารู้ limit
ใครครับใครไปกดงานแย่งครับฮัลโหล
อย่างนี้
แค่ที่ตีลิงแค่นี้เองไอ้เหี้ยกูแบบอ่ะ
มันแบบ
พอแบบคนนั้นแบบหัวร้อนกูแบบเอ้ยกูบอกน้องๆเลิกทำดิ มันก็เลิกเว้ย ไม่ใช่ไปขู่เขาไอ้สัส
เลิกทำก็เฮียแล้วมันยังกดอยู่ในโชคตะกี้อ่ะไอ้สัตว์ ไอ้โชคเพิ่งทำมาตะกี้ไอ้เฮีย มันมีหลายอย่างไอ้แจ็ค มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ไอ้โชคเงียบ ไอ้โชคแม่งเงียบไปเลยอ่ะ
เด็กติดเหลิงอ่ะมึงเข้าใจปะคำเนี้ยคือเหลิงแล้วอ่ะคือกำลังเหลิงอ่ะ
ไม่เป็นไรวะ
มันคิดว่าใครทำมันอะไรมันไม่ได้ไงพี่ถูกป่ะ
ไอ้โชคเพิ่งทำตะกี้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยังหาเลยแจ็คพูดปุ๊บไอ้โชคนิ่งเลยจัดกูไอ้ที่ตีลิงเหมือนกันเว้ยน้องกูทำกูบอกให้น้องก็หยุดแล้วไม่เปิดเขาหัวร้อนเนี่ยดูข้อความดิ ที่ไอ้โชคมันส่งมาบอกเนี่ยเหรอ สองแล้วกดป่ะพี่กูก็บอกเออกูสามเถอะ จัดหน่อยพี่มาทีหลังกลับก่อนอย่าวันเนี่ย น้องมันเพิ่งทำไปตะเกียเลยแจ็คพูดอ่ะ ดี เรื่องที่ตีลิง ไอ้โชคก็เลิก
ว่า
พอพูดปุ๊บไอ้โชคเนี่ยรับอีกหนึ่งคน ว่าหนึ่งได้ถึงสอง
เด็กสักวันมันก็ต้องโตเว้ยแต่ถ้ามึงจะเด็กแล้วมึงจะโตไปในนิสัยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ปะวะ
ไอ้โชคเงียบแล้ว ไอ้คือผมไปเท่าไหร่ไอ้โชคเงียบไปแล้วไอ้โชคเงียบไปแล้วเรื่องที่ตีลิงไอ้โชคเงียบไปแล้ว โชคน้องชาย
ครับพี่
อ๋อพี่นึกว่าหูดับ
ทำซีเรียสอยู่เนี่ยไอ้บอย
ว่าไงเตย ได้ยินไหมเนี่ยเตย
ได้ยิน
ว่าไงเพื่อน เอาเพี้ยน เพื่อนเรียกแล้วเพื่อนพูดดิเพี้ยน
อะไรวะ
นี่เตยมันเรียก
อ๋อ
คอนเทนต์ยืนข้างแจ็คไง ไอ้โชคมันโดนช็อตได้โดนด่าแต่เงียบเลย เอาแล้ว เอาแล้ว โยงไปหาโชคเฉยเลย
บางอย่างก็ไม่อยากทำไอ้เหี้ยบางทีก็ไม่อยากทำอะไรแต่บางทีมันก็สมควรที่จะโดนทำแล้วแหละไอ้สัส ให้โลกสอนมันอะ ให้สังคมสอนมันอะ น่าจะโตขึ้นเยอะ
ถูกเคสแจ็คพูดแบบพระเอกจัดจ้าเชี่ย1.2แล้วเหรอโอ้ยใครที่ไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามผมด้วยนะเนี่ยคอนเทนต์ใหม่คอนเทนต์ยืนค่ายแจ็ค คอนเทนต์ใหม่คอนเทนต์ใหม่ยืนข้างแจ็ค ก็อาจจะมาจากช่องจงช่องแจ็คอะไรนี่แหละเพราะว่าวันนี้แจ็คน่าจะหยุดครับวันนี้แจ็คน่าจะพัก เรื่องนี้เราก็ต้องสอนมันเลยต้องคุยก่อนละคุยกับลุงอะ มึงเอาไงแจ็ค
ถ้ากูไม่ชอบอะแค่หน้ากูก็ไม่อยากเห็นแล้ว ปล่อยแม่งไป
ไอโชคแม่งนิ่งไปเลยไอ้สัส ไอโชคแม่งนิ่งไปเลยอะเรื่องที่ตีลิงกลัว ไอโชคไม่พูดแล้วอะ ไอโชคนิ่งไปเลยอะไอ้เหี้ยโดนที่ตีลิงไปแค่นั้นแล้วเมื่อกี้แม่งยังพูดอยู่เลยไอ้สัส damage เมื่อกี้ติดคิแม่ง stun เลยครับ น้องเลิฟ โชคร้องไม่เป็นไรหรอกน้องไอเรื่องที่เราทำกันเมื่อกี้ไม่มีใครรู้ไว้น้องมีแค่เราสองคนที่รู้ เนี่ยคอนเทนต์ ยืนค่ายแจ็ค <laughs> ไม่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังมาไอ้ที่ยังไม่รู้อ่ะ ก็คือ พวกไอ้พวกเนี้ยมันเริ่มไม่โอเคกับ ไอ้น้องชานม เขาจะความหมายเปล่า คือเหมือนกับว่า มันไปเบ่งเขาอย่างงู้นอย่างนี้ไง นึกภาพออกปะ ผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วเพราะว่าแบบ เหมือนน้องมันรู้มั้งว่าผมไอเนี่ย ว่าผมค่อนข้างเป็นคนมีอายุอ่ะเข้าใจป่ะอะไรไม่เลยไม่กล้าเล่นกับผมแรงอ่ะ ใช่ใช่ใช่ดูว่าเป็น story ครับหรือว่าอะไรมานั้น ครับครับความสั้นๆคือมันรู้แหละว่ากูแก่เออถูก
ส่วนพวกมึงใครที่ยังแบบยังคุยกับมันอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยกูไม่ได้ว่านะเว้ย กูไม่ได้โกรธพวกมึง กูไม่ได้เกลียดพวกมึงด้วยกูไม่ได้รู้สึกอะไรด้วย
หมายถึงใครวะเนี่ย
ถ้ามึงจะคุยกับมันต่ออะก็แล้วแต่ที่มึงเลือกอะ
เตยใครวะเตย
หลานรักของบอยไง
อ๋อ
ก็ไม่ใช่ไม่เชิงขนาดนั้นหรอกแต่ลุงสั่งมาไงมึงเข้าใจป่ะ
อันนั้นก็เข้าใจว่ามันคือหน้าที่เว้ย
ไม่แต่คือ อ่ะถ้าเป็นมึงอ่ะลุงสั่งมึงมาอย่างเงี้ยมึงจะทำไหมล่ะ
พี่บอย บอยรับจบ
ไม่มึงฟังกูบอยไอ้นั้นไอ้วันนั้นกูก็เข้าใจว่ามันคือหน้าที่แต่แบบบางอย่างที่มันทำเกินเลยนะตอนที่มึงไม่อยู่อะมึงเข้าใจใช่ป่ะ
เพื่ออะไรครับ อันนี้กูเข้าใจแล้วไงกูเข้าใจแล้วที่มึงพูดอ่ะ ก็ไอ้นี่ก็เราก็ต้องคุยไง
อย่างเรื่องบางเรื่องอะที่มันไม่สมควรทำอะเออมันก็ยังทำอย่างเงี้ยมึงเข้าใจใช่ป่ะ
ถูกไหมล่ะ เออเราต้องคุยไง มันจะไม่คุยมันก็ไม่ได้ปล่อยไปอย่างนี้ก็ไม่ได้มันเกินไปมันเกินไปถ้าทำอย่างเงี้ย
ไม่แต่อย่างบางอย่างกูเคยพูดเตือนไปแบบจนแบบ ไม่อยากจะพูดแล้วอะมันอารมณ์เดียวกับพี่แจ็คอะแบบ กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แจ็คหยุดครับแจ็ค
เข้าใจใช่ป่ะ
แจ็คหยุดครับวันนี้แจ็คหยุด
ตอนแรกอะก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่แบบพอมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็แบบเออ
แจ็คหยุด ซ้อมก็หนัก
นะ
ซ้อมก็หนักอะไรก็หนักก็ให้น้องพักบ้าง
กูรู้ว่าลุงสั่งเว้ย สั่งให้มึงดูแล
อ่าฮะ แล้วหูกูดับปะเนี่ย
แล้วมึง
ไม่ได้ครับ
ไม่สอนให้มันเป็นคนที่ดีกว่านี้วะ
กูก็สอนมันอยู่นี่ไงมึงเห็นไหมกูบอกมันจะไปจกปูนกูบอกไปทำงานขาวแต่มันไม่ฟังกูเลย
อืม
แล้วกูต้องสอนยังไงวะเพื่อนกูถามจริง
สอนไปทำงานขาวไม่ใช่ว่าสอนให้เป็นคนดีนะเว้ยเพื่อนมึงคิดใหม่ไอ้บอย
อืมดีดีดี
สอนทำกันครับ
มึงคิดใหม่
ก็ถือว่าดี
มึงคิดใหม่
ไม่ก็เป็นคนดีไงก็ฟาร์มอย่างอื่นไงเข้าใจป่ะ
คนที่สังคม
ไม่คือเรื่องเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ที่พวก
เรื่องนี้นะเว้ย
กูบอกมันคือการกระทำบอยไม่ใช่เรื่องงานหรือเรื่องอะไรเข้าใจใช่ปะ
เรื่องอย่างนี้นะเว้ยถ้าอยู่ต่อหน้ากูอ่ะแม่งจะไม่กล้าทำเว้ย
ถามว่าต่อหน้ามึงมันไม่กล้าทำแต่แบบพวกกูก็เป็นอีกตาอีกหูหนึ่งปะ ถูกไหม
เออมึงก็ต้องไอ้นี่เลย
ก็พูดไปแล้วมันฟังไหมล่ะ ไม่ฟังไง
ถ้ามันไม่ฟังก็ไม่ต้องพูดเว้ยแค่นั้นแหละ
ก็ใช่ไง
กูว่าถ้าเกิดไม่ฟังอ่ะกูไม่พูดอย่างเช่นเมื่อวานอ่ะ กูก็บอกกูจะไปซ้อมแล้วนะ แม่งจะเอากล่องกูไม่ได้อยู่นั่นแหละ
คุณเต๋ไม่วิ่งงานเหรอ
หึ
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วงาน
เออแต่
เหนื่อยอะขี้เกียจทำอะเซ็ง
คุณหมอฝากเนื้อมา
แต่โชคแม่งก็ยังไม่พูดเลยนะตั้งแต่โดนเรื่องตีลิงไปโชคมันก็ยังเงียบไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
อะไรตู้บ้าอะไรเนี่ย
เอาเลย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดีครับสำหรับน้องเรา
เลยมาดีช่วย ไปแบกใส่
มึงยอมไงแจ็ค
ถามกูเหรอ
ถามมึงอะ
แจ็คพูดไปแล้วนี่
ตอนนี้ เรามีแค่เรา
อืม
คือการทำตัวแบบนี้กูเข้าใจไว้ว่าทุกคนมันรู้สึกไม่โอเคแล้ว
ใครมาเนี่ย
กับการเบ่งถูกไหมล่ะ
มันเคยมีอยู่เคสหนึ่งไว้แบบเนี้ยแบบนี้เลย แต่กูจำไม่ได้แล้วว่าใคร
ให้มึงเอารถมาใส่เดี๋ยว
ไม่มี
หืม เออเดี๋ยวพอไปกิน ไหวปล่อยจ้า ผมอายุ20กว่าๆครับ28ประมาณนั้น เดี๋ยวนะโชคไอ้โชคไอ้โชคไอ้โชคเองรู้สึกไงพูดได้น้อง
แจ็คสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับพี่บอย
นี่ครับ
ครับพี่เต๋ย
สวัสดีครับน้องชายสุดที่ love สุดหล่อ
มึงไม่หวัดดีไวะไอ้เชี่ยเนี่ย
เลขไรเลขไร ใส่ตู้บ้าน
เอาไว้นั่นก่อน
รถมันก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว
ไอ้โชคยังไม่อยู่เลย
พี่ดำเกินน่ะพี่จุก
อะไรวะ
พี่ดำเกินน่ะผมมองไม่เห็นพี่เลย
โอ้ยไอ้ชี้ยนี่กวนตีนไอ้สัส
เชื่อดิน้อง
โอ้ยไอ้เชี่ยนี่ก็ เล่นเล่นชายหาดไม่หยุดเลย
ถ้าไม่กลับจากฮาวาย
ใครวะ
พิมพ์ไง
ไอ้ทีมวะไอ้ทีมมึงอยู่ฮาวายอยู่เหรอ
เดี๋ยวอยู่ฮาวายมึงลองฟังเสียงมันดี
รอรอรอพี่บอยเนี่ยโอ้ หาสวยจริง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจัดการให้ ไม่ส่งชื่อมาให้พี่ด้วยอ่ะน้อง
โอ้ยส่งไปแล้วพี่
ชื่ออ่ะ
นั่นแหละ เฮ้ยดูดูดิดูดูโชคดิ ตาเขียวปัดอะ
พี่เอสน่าจะแก่กว่าครับพี่เอสน่าจะแก่กว่า วันนี้น่าจะเลื่อนครับน่าจะเลื่อนแหละน่าจะเป็นซ้อม พี่เอสเขาแก่กว่า
ฮะ
ก็ปล่อยแม่งไป
ๆอยากโดนสนับเข้าที่หน้าวะ
เพื่ออะไรครับจะโดนสนับเนี่ยเพื่ออะไรครับ
โชว์วิชาอีกละเบื่อจริงเลย
แต่ถ้าเจอหน้ากันจริงๆอ่ะผมว่าหน้าผม
พอดีเพิ่งสำเร็จวิชามา
เนี่ยแก่กว่าพี่เอสเยอะครับ
ไอ้ขี้ไอ้สัตว์
เอ้า เหี้ย
เชี่ยมึงยืนตีบนรถมึงก็ขี้ดีวะ
อันนี้ยังไม่เป็น story ของใครนึกภาพไหมยังไม่เป็น story ของใครเว้ยแต่มันเป็น
ดีครับดีดี
story แบบว่า คือเหมือนเชิงบ่น
เออ
มีเปย์ป่ะพี่
ไอ้พวกเนี้ย มัน
ให้ดูวะ
เออเรียกหมอเลย
บ่นแบบเหมือนกับว่าไม่พอใจในตัวของลูกลุงถูกไหม
โอ้ยงานบ้าน
ว่าเริ่มเบ่งเริ่มอะไรไปแล้ว
กดแล้ว
เหรอพี่
ถูกป่ะ
ว่า
มาหรือเปล่า
ครับ
มาแล้ว
ไม่ใครกลัวปะ
ไอ้โลนะ
ผมคุณนครนะครับ ใช่ อะไรบ่นกัน
ผมไปต้มมาม่ามา
คนย่างเนื้อร่วงไปแล้วไอ้สัตว์
เมาที่กูเนี่ยไอ้จุกเป่าอะไร
เอา เออ
743ครับเพื่อน
โชคน้อง
มึงเดินมานี่ดิมึงเดินมานี่ดิ
ครับพี่
โชคดูทวิตดิ
เฮ้ย
ไอ้โคตรเท่เอ้ยมีแผลเป็นเนี่ย
743 ป่ะ
เฮ้โห
เออ โชคตาเขียวปัดมาแล้ว
ไอเรียกผมมาครับพี่ไป หาอะไรกินมา
กูหนาวแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เดี๋ยวไปโถมน้องนะแบบเอ้ยเดี๋ยว โดนฆ่าแน่อะไรแน่ไม่ต้องไปโถมมันนะเว้ย แบบ คือไอ้เรื่องเนี้ยมันอาจจะไอ้นี่จริงเว้ย น้องมันอาจจะแบบ อายุยังน้อยต้องเข้าใจด้วยใช่ไหม
ใครเปิดเพลงตรงนั้นวะพี่ มันบ้ากรอบพี่บอย
ถูก คืออย่างอ้วนเนี่ยนะพวกลืม ไอ้บอยแล้วจบบอย
เอาต่อยกูทำเชี่ยอะไรเนี่ย
จบโลอย่างเงี้ยอ้วนไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะเขาฆ่ากูในเกมเขาไม่ได้ฆ่ากูในชีวิตจริงนะไม่อย่าคิดได้เยอะ
อ๋อเหี้ยนี่ มึงทำกูเพื่ออะไรเนี่ยมึงทำกูเพื่ออะไรเนี่ยอะ
ช่องอัวปั่นได้ผู้ปั่นไปเถอะ จบโลบ้างจบอัวไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะ
บุ้งแง
คือตอนอยู่กับว่าเข้าใจป่ะว่ามันไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เว้ยเดี๋ยวว่าเจอว่าถ้าว่าเจอว่าจะต้องสอนมันเว้ย นึกภาพออกป่ะ ถ้าตามเนื้อเรื่องก็ว่าเจอมันตอนรอบเนี้ย